นะครับ เอาละครับต่อไปนะครับเรามาดูนะเอาเราก็นอกเรื่องพอสมควรแล้วนะฮะถูกง่ายไล่ไปไล่มานะครับเราจะเห็นนะครับว่าเนี่ย กรรมนะครับกรรมตรงนี้นะครับทำให้ไฟเนี่ยที่ไหม้บ้านเนี่ยนะเห็นไหมดาวดาวราหูกับดาวเสาร์มันมาจาก มันเป็นปฏิปักษ์ธาตุกันผมไม่อยากจะเชื่อนะว่าไอ้ราหูกับเสาร์เป็นคู่มิตรกันได้ ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะฮะ สักวันเราจะต้องจัดดาวคู่มิตรกันใหม่ไหม นะครับ จะต้องพิสูจน์ก่อนนะฮะว่ากี่ดวงกี่ดวงเนี่ย มันให้คุณจริงๆเหรอ มีโชคใหญ่ชันษาจริงๆเหรอผมผมก็อยากจะรู้จังนะฮะตอนนี้ นะผมผมก็มีนะไอ้ดาวเพชรในจอมาถึงกันอะไรถึงกันเนี่ยนะครับ มีนะฮะแต่ก็ยังไม่เจอโชคใหญ่ในชันษาเลยมันมันพิสูจน์ได้ไหมอ่ะผมจะลองพิสูจน์อยู่นะฮะสักวันหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันผมไม่เชื่อจากศุกร์กับเสาร์นะคู่ศัตรูกันเราเห็นชัดเจนใช่ไหม อ่าเพราะศุกร์ธาตุลมเสาร์ธาตุ ธาตุดิน ใช่เปล่า เนี่ยเราก็ชัวร์เลยแต่นี่อ่ะ เสาร์ธาตุลม เสาร์ธาตุดินราหูธาตุลม เป็นศัตรูกันได้ไง พอคู่ศัตรูกันแล้วมันเป็นมิตรกันได้ยังไง อาจารย์กับพฤหัสเรายังยอมรับเลย จันทร์ธาตุไฟจันทร์จันทร์ธาตุน้ำพฤหัสธาตุไฟคู่ศัตรูกันนะเรายอมรับใช่ไหมฮะ อาทิตย์ธาตุน้ำอังคาร อาทิตย์ธาตุไฟอังคารธาตุน้ำเห็นไหมคู่ศัตรูกัน เออพุธ พุธธาตุดินราหูธาตุลม คู่ศัตรูกัน แล้วทำไมเอ๊ะเสาร์กับราหูมันจะมาคู่มิตรกันได้ยังไงอ่ะ ผมเถียงนะ ก็ดูสิ เราใช้หลักธาตุก็ผิดแล้วก็ผิดหมดเลย จะใช้หลักบาปเคราะห์สมุเคราะห์ก็ผิดอีกฮะนี่บาปเคราะห์กันทั้งคู่ มันไม่ได้เป็นคู่มิตรกันเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสักวันหนึ่งเราต้องมีการจับ ดาวกันใหม่หมดเลยคู่มิตรคู่ศัตรูดาวแต่ยกเว้นเกษตรกับประบุตรกันนั่นไม่ไม่ไม่จัดแน่นอนฮะ มันต้องจัดหมดนะอ่ะไม่เป็นไรเรามาสังเกตดูนะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวางลัคนาจรในพื้นดวงเดิมปุ๊บเราจะเห็นเลยนะครับว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุลัคนาจรเนี่ยนะครับ นะมาเดินดำหน้าก็จริงนะฮะโอ้โหเดินดำหน้าลัคนาจรนี่คุณรู้ไหมอังคารเนี่ยนะฮะจำไม่อย่างนะ อังคารคือตัวอุบัติเหตุคือตัวเหตุร้ายเลยนะฮะ เหตุแห่งภัยพิบัติเลยนะฮะ ตัวทำลายล้าง จรมัน มันมาอยู่ในตำแหน่งที่กุมลัคนาเดินนำหน้าลัคนาอย่างเงี้ยนะโอ้ย นะครับหรือตรีโกณเนี่ยนะฮะส่งกระแสมรณะโชคร้ายมาให้อังคารอยู่จุดนี้นะฮะเดินนำหน้าธรรมดาแค่ลัคนาจรมีเนปจูน มรณะมาตัวก็แย่แล้ว นี่มีอังคารอีกตัวสองตัวแล้วฮะ นะครับสองเด้งเลยนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะเนปจูนของมันตรงนี้นะมันเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของลัคนาจรด้วยนะ สามเด้งเลยนะฮะ คือเป็นเจ้าเรือนมรณะหนึ่งเป็นตัวมรณะในตัวมันสองนะครับอังคารดาวคาดเรือนนำหน้าสาม สามเด้งเลยนะฮะอย่างนี้ในชีวิตของปีเนี้ยต้องถ่ายพอเจอปุ๊บเนี้ยเราถ่ายว่าปีเนี้ยคุณจะต้องเจอภัยพิบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ ทำให้คุณเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเลยถ่ายเลยนะฮะถ้าเจออย่างเงี้ย ไม่รู้อาจจะบ้านแตกสาแหรกขาดอาจจะมีปัญหาเรื่องงานตกงานจนไปไหนมาไหนไม่มีข้าวจะกรอกหม้ออะไรบางทีใช่ไหม อะไรที่เป็นภัยพิบัติอย่างแสนสาหัสเนี่ยอย่างทุกวันนี้น้ำท่วมเนี่ย คุณรู้ไหมคุณเอาอาหารแห้งไปให้เขาอะ เขาจะเขาจะหุงต้มมันยังไงคุณยังนึกไม่ออกเลยนะ <laughs> เอามาม่าไม่ไม่ไม่มันไม่มีไฟมันน้ำมันท่วมไปหมดน่ะคุณจะไปก่อไฟตรงไหนล่ะ ผมผมแปลกนะ เขาบอกถุงยังชีพเนี่ยผมก็สงสารนะ โอ้ทำคงทำครัวไม่ง่ายคุณคุณคุณทำง่ายเหรอทำครัวหุงหาอาหารแบบไม่มีเตาไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงแล้วครับไม่มีไฟฟ้าเอาไฟฟ้าหลังจากมาแก๊สเลยคุณ ไหนนะฮะผมถามที่มีเหรอฮะ เอาแก๊สมาลอยกับน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องผมก็เห็นเนี่ย ใช่ไหม ตอนนี้นะฮะถ้าจะช่วยคน ที่ตกภัยเนี่ย ต้องให้อาหารที่เขาที่แบบว่ากินได้เลย snack หรืออะไรต่างๆเนี่ยประทานความหิวไปก่อนนะครับมันมีอาหารนะ snack bar ฝรั่งอเมริกันมันจะมีนะฮะพวก snack หรือพวกอาหารแห้งนะครับเป็นพวกข้าวเหนียวอ่าเป็นพวกข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียว พวกนี้นะฮะส่งไปเลยฮะ นะครับทำมันสำเร็จรูปนะฮะ คือไม่ต้องมานั่งหุงหาอีกแล้วพอส่งมาปุ๊บก็เข้าปากกินได้เลย ผมไม่รู้เขาคิดอะไรกันอยู่นะคนเราแก้ปัญหาเมืองไทยเนี่ยผมงงอะ เอาถุงยังชีพมาข้าวสารเอามาม่า มาม่ากินได้ฮะแต่ผมก็คุยทีนะถ้าคุณกินมาม่าเข้าไปนะครับโดยที่แบบไม่ไม่ทำให้สุกก่อนนะมันจะไปอืดในท้องฮะจะมีปัญหาอีกฮะ นะครับมีปัญหาแน่มาม่าเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องทำมันกึ่งสำเร็จรูปเหมือนกันมันจะดิบมันดิบสุกๆอ่ะ เดี๋ยวจะเกิดปัญหาค่ะนี่แหละ แล้วยิ่งน้ำท่วมงี้ถ้ามันปัญหาเรื่องการขับถ่ายผมก็รู้เป็นไงฮะตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเดี๋ยวโรคระบาดก็ระบาดตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องเรียบร้อยฮะน้ำกินน้ำใช้อะไรก็อยู่ที่เดียวกันนะฮะเรียบร้อย เนี่ยที่บอกไง เนี่ยคือภัยแสนสาหัสไฟไหม้พวกเนี้ยทายไปเลยฮะ ทีนี้ทำไมต้องเป็นไฟฮะก็คุณดูสิโอ้โห ดาวธาตุไฟคุณเห็นดาวธาตุไฟใช่ไหมฮะ ดาวธาตุไฟที่ที่มาทำมุมถึงนะที่มันก็คืออาทิตย์ธาตุไฟอาทิตย์นี่คือดวงไฟนะอันดับแรกเลย นะพฤหัสอันดับสองเลยฮะพลูโตอันดับสาม พลูโตไฟนรกนะฮะ นะครับแต่อาทิตย์เนี่ยคือไฟพฤหัสไฟ อาทิตย์นี่คือดวงไฟแล้วพฤหัสคือไฟที่ฟืนไฟที่อยู่ใน ในในในโลกมนุษย์เนี่ยนะฮะ นะฮะ นะแล้วถ้าเผื่อมหันตภัยก็คือไฟนรกไฟนรกก็คือไฟกรรมนะฮะ บางคนเนี่ยถูกไฟกรรมเนี่ยเผาผลาญจิตใจให้ร้อนรุ่มกุ้มจุใจอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละฮะคือไฟนรกอะนะครับบางคนชีวิตไม่มีความสุขนะ ถูกไฟนรกแผดเผาอยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกข์วิตกกังวลเร่าร้อนอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทจองเวรอยู่ตลอดเวลาเลยฮะ พวกนี้จะหาความสุขชีวิตไม่ได้เลย นะแล้วพวกนี้แผ่เมตตาไม่เป็นฮะ คือใครแผ่เมตตาเขาเขาไม่รับครับพวกนี้ จะจมปากอันนี้เขาเรียกไฟนรกฮะอันนี้ปรากฏว่าไงฮะเราจะเห็นฮะ พฤหัสนะครับพฤหัสใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยถึงโอเคฮะถึงไม่เห็นว่ามีดาวอังคารเดินนำหน้านะฮะเดินอังคารเดินนำหน้าก็จริงนะฮะอังคารธาตุน้ำนะฮะ นะครับ นะแล้วถัดไปก็เป็นพฤหัสธาตุไฟจำธาตุน้ำสลับกันนะนะ อาทิตย์ อาทิตย์ไฟใช่ไหมฮะพุธดิน ศุกร์ลม เนปจูนน้ำเอ๊ะ พุธจะอยู่ตรีโกณถึงลม นะครับดูดูเหมือนกันนะเอ๊ะไฟดินลมน้ำครบถ้วนดีไม่น่ามีปัญหา แต่ไม่ใช่นะนักศึกษานักศึกษาดูแค่นั้นไม่ได้นะฮะนักศึกษาเพราะจะต้องดูว่าไอ้ตัวที่จุดจุดที่มันเกิดเหตุจริงๆเนี่ยตรงจุดเกิดเหตุจริงๆเนี่ยคือดาวเนปจูนดาวอังคารพวกนี้คือมรณะนะฮะ มรณะพวกนี้มรณะมาจากไฟใช่ไหมอังคาร มันเป็นมรณะเนปจูนเป็นมรณะพฤหัสเป็นไฟมันเดินนำหน้าเลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะอ่าเดินนำหน้าอาทิตย์ก็ตรีโกณถึงเนปจูนเป็นไฟใช่ไหมฮะอ่านะครับเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูอย่างนี้นะฮะเราจะดู ถ้าเดี๋ยวเราต้องดูว่าไอ้จุดที่จุดที่มันเกิดมรณะเนี่ยมรณะเพราะอะไรมันเดือดร้อนเพราะอะไร จุดที่มันเดือดร้อนคือไฟกับลม นะฮะเราเห็นมีธาตุไฟธาตุลมอาจจะมีดาวพุธธาตุดินที่มันเป็นเชื้อเพลิงเป็นอะไรต่างๆนะครับ นะโดยเฉพาะข้อสำคัญที่สุดนะครับก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นเกี่ยวกับพันเป็นดาวเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับบ้านนะเราจะเห็นนะเสาร์อยู่ภพอริลัคนาจรเลยเห็นไหมฮะเราจะเห็นนะฮะเสาร์เป็นลัคนาจรเลยเพราะฉะนั้นจุดๆนี้นะครับต้องเดือดร้อนเรื่องบ้าน นะฮะ เรื่องไฟเรื่องบ้านเงี้ยก็ต้องระวังแหละนะจะดูสองจุดจุดลัคนาเดือดร้อนเพราะอะไร จากอะไรจากบ้านจากนะฮะเดือดร้อนเพราะบ้านจากไฟ ใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือจุดวิเคราะห์นะจริงๆนะเราสามารถเวลาเราไปดูดวงเนี่ยเราก็จะถามเราจะวิเคราะห์ดู นะครับเพราะอะไร นะเอาละครับสรุปง่ายก็คือเราจะเห็นว่าลัคนาจรตกนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับทำให้ดาวอังคารเจ้าเรือนลัคพันธุลัคนาจรเนี่ยทุกเวียนแม้ถูกเกตเล็งใช่ไหม นะ ถูกเกตเล็งไอ้พฤหัสเดิมหน้าเนี่ยผมไม่รู้นะบีบหน้าเนี่ยมันจะตกผลมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าจริงๆนะพฤหัสตรงนี้น่าจะเป็นดาวเสียนะครับ นะมีมีเกตเล็งนะครับมีเกตเล็งแล้วก็มีอะไรฮะ มีดาว ดาวราหูกับดาว ราหูกับเสาใช่ไหมฮะ ดาวราหูตีโกนถึง นะครับเอาไม่ให้มีมฤตยูขโมยหอกทิ่มแทงก่อนนะครับนะดาวราหูตีโกนนะครับแล้วก็มีจันทร์วินาศนะลัคนาจรโยกหน้านะครับ มีดาวพลูโตโยกหลัง ใช่ไหมฮะ นะตั้งแต่อย่างนี้ก็ถือว่าลัคนาจรถูกเบียนนะถูกเบียนจากดาวบาปเคราะห์ทุกดวงเลยนะ นักศึกษาครับและดาวที่โทษอื่นด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย อ่าไม่ใช่พูดนะอังคารพันธุลัคนาจรถูกเบียน นะถูกเบียนดาวเคราะห์ทุกดวงเลยนะ เออดาวเนปจูน เนปจูนเบียนไหม ขอโทษทีนะฮะ เนปจูนเบียนไหม คุณรู้กินว่าเบียนไหม เบียนอังคารไหม เป็นหอกข้างแคร่ไหม
ผมว่าเบียนครับอาจารย์
เหตุผลที่เบียนเพราะอะไร
เหตุผลเพราะว่า เออเป็นเป็นเป็นบาปเคราะห์ครับ
เป็นบาปเคราะห์บาปเคราะห์มันเบียนอยู่แล้วอยู่ข้างหลังเนี่ยแต่มันจะเบียนทันทีหรือไม่
แล้วแล้วแล้วก็ดึงตัวพลูโตมาด้วยครับอาจารย์
พลูโต นะครับ
ฮะ
มัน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  จริงๆแล้วเนปจูนเนี่ยมันมันมันเบียนดาวอังคารลักษณะอย่างเนี้ย นะครับคือพูดง่ายอังคารเนี่ยมาเดินนำหน้าเนปจูน มันมีอิทธิพลเนปจูนโดยตรงแต่เนปจูนเนี่ยมันจะมาเดินนำหน้ามันมีอิทธิพลดาวอังคารได้ก็ต่อเมื่อ ต่อเมื่ออะไรฮะเมื่อมีดาวบาปเคราะห์มาคุมดาวอังคารแล้วก็ดึงเนปจูนมาอันนี้เขาเรียกว่าหอกข้างแคร่ที่เราเรียนกันมา ใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับในกรณีของดาวดาวเนปจูนอังคารตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีดาวบาปเคราะห์มาคุมดาวอังคารที่ดึงเนปจูน นะครับไม่มีนะครับ แต่พอนักศึกษามองไปถัดจากเนปจูนไปเป็นพลูโต ตัวนี้ต่างหากนะครับนักศึกษา ที่มันเขาเรียกว่าที่มันดันนะฮะมันพุชผมเรียกว่าพุชเสมอนะไม่ใช่พูนพูนที่ดึงนะมันพุชมันผลักนะฮะ มันผลักให้เนปจูนเนี่ยไปข้างหน้าฮะ นะครับผลักเนปจูนนะมันเสริมฮะทำให้เกิดที่ผมพูดที่ฟังเสมอว่า เกาะกลุ่มพาดผ่านโยกหน้าโยกหลังอ่ะก็ดูที่ลัคนาจรยังถูกดาวอังคารบีบหน้าพลูโตบีบหลังแสดงว่ามันก็ต้องส่งกระแสถึงกันใช่ไหมฮะมันก็เลยพุทธนะฮะ พุทธเนปจูนนะฮะพอบีบแต่พุทธเนปจูนมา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 เล่นอังคารด้วย เข้าใจยังครับ นะฮะจุดนี้ต่างหากครับ ทำให้ดาวเนปจูนเป็นดาวอังคารไม่ใช่เรื่องของปลายหอกไม่ไม่ไม่ใช่พูดถึงเรื่องหอกข้างแคร่แล้วนะตอนนี้ นะฮะถ้าหอกข้างแคร่มันจะต้องมีดาวปรับเคราะห์มากลุ่มดาวอังคารแล้วดึงออกมานี่ผมสั่นเน้นตรงนี้ผมว่าหลายครั้งนะพอเจอปุ๊บจะเน้นทุกครั้งเลยให้สา ชัวร์ไงให้แน่ใจว่าอะไรมันคืออะไร เข้าใจนะฮะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะคือว่าถ้าแต่ถ้าไม่มีพลูโตอ่ะ เออ ไม่เลยนะไม่เกี่ยวเลยนะไม่รู้ไม่มีการเบียนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ไม่ใช่เลยนะ ใช้สี่เรียนไม่ได้เลยแต่ถ้าจากมีพลูโตฮะ นะครับถึงมี Black Cusp ก็มีประโยชน์อะไรครับเพราะ Black Cusp ไม่ได้มาจากเรือนที่เสียหายอะไร นะครับ Black Cusp มาจากลาภะของมาจากกัมมะของลัคนาจร ใช่ไหมเพราะเราต้องแยกให้ออกนะฮะนั่นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดๆนี้แหละครับเนี่ยบางทีบางทีทำให้ไอ้ดาวอังคารเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนไปจากดาวเนปจูนไปด้วยโดยที่แบบไม่น่าเชื่อนะมันก็ต้องเชื่อนะเพราะมันมันมันจะดึงมันจะดึงกระแสมรณะมรณะกันเนี่ยนะครับมันจะดึงนะ นะดาวผมจะบอกไว้ก่อนนะครับดาวที่อยู่ตำแหน่งเรียงรายทุกตัวเนี่ย มันจะส่งอิทธิพลเหมือนเหมือนกันก็คืออะไรนะฮะคือคล้ายๆกับหัวรถจักรขบวนรถจักรตามมานะครับเป็นบุกี้ตามมารูปดาว เดี๋ยวเราจะต้องมีการ ผมจริงเนี่ยผมก็เคยบอกหลายตั้งแต่ทีนะว่าการส่งกระแสดาวหรือทั้งมุมของดาวเนี่ยนะครับที่เราเรียนเรียนกันอยู่เนี่ยแม้กระทั่งไอ้ดาวที่อยู่ในมุมฉากเนี่ย ผมบอกนะพอส่งกระแสถึงกันนะในมุมฉาก ดาวอยู่ดวงดาวพิกุลเนี่ยมันก็กระแสกันรูปกี่พิกุล จะเป็นวงจรนะฮะ เข้าใจว่าวงจรใช่ไหมวงจรรูปสี่เหลี่ยมวงจรรูปพิกุลวงจรรูปสามเหลี่ยมคุณเข้าใจวงจรนะคือการส่งกระแสถึงกันมันก็วิ่งหากันเหมือนไฟนะ คือการส่งกระแสเนี่ยนอกจากกระแสก็ตามธาตุนะครับตรีโกณแล้วเนี่ยมันจะส่งกระแสตามรูปดวงนะฮะ ก็เหมือนคุณมีรางรถไฟรถไฟวิ่งไปตามรางฉันใดก็ฉันนั้นนะ นะฮะรางไปทางไหนรถไฟก็วิ่งไปทางนั้นนะฮะ <laughs> เข้าใจไหมครับ นะมันเป็นวงจรนะฮะเป็นวงจรเพราะฉะนั้น อันนี้อันนี้คือจุดจุดจุดหนึ่งนะที่เราต้องพิจารณาที่นักศึกษาจะลืมตรงนี้ไปนะว่าเอ๊ะทำไมดาวศุภเคราะห์บาปเคราะห์เนี่ยที่มันอยู่เรียงรายกันเนี่ยมันไปถึงให้คุณให้โทษได้อะไรได้มีวาสนามันมีอะไรจริงๆมันดึงกันนะฮะมันดึงมันช่วยกันนะฮะ มันช่วยบางทีมันก็ช่วยกันช่วยตามทำโทษกันละกันมันอยู่ในจุดเดียวกันและขึ้นกับบาปเคราะห์หรือศุภเคราะห์ดาวดาวร้ายที่มันเรียงรายกันนะฮะด้วยนะครับบางทีรูปดาวที่เรียงกันดีๆเนี่ยนะฮะมันให้คุณก่อนแล้วให้โทษทีหลัง เหมือนมุมกากบาทอ่ะบางทีให้คุณก่อนให้โทษทีหลังนะฮะ นะอย่างเป็นบาปเคราะห์ด้วยนะ บาปเคราะห์อยู่ในสี่จุดนะฮะกากบาทกันเลยนะฮะ ลัคนาอยู่เนี่ยเรียกว่าจันทร์ไดเกณฑ์น่ะ นะทำไมมันให้คุณได้ฮะบาปเคราะห์บาปเคราะห์กากบาทกันอย่างนั้นนะฮะ แต่ในส่วนมันให้โทษนอกจากเป็นบาปเคราะห์เห็นไหม เออ สุภเคราะห์เช่นเดียวกันฮะ ให้คุณก่อนนะที่ให้โทษทีหลังนะฮะ ถ้าอยากรู้ไปดูดวงในหลวงกันรู้ฮะ ยกเว้นดาวเกตเรียนที่กลุ่มรัก ไปดูสิฮะแบ็คคัตเลงจำได้ไหม ดูดวงในหลวงเพราะฉะนั้นต้องอยากเปรียบเทียบนะอย่างกรมหลวงชัยนาทตีนทรไหมฮะ ที่บาปเคราะห์ดึงกันสี่อันเลยสี่จุดเลยอ่ะ เราลองเปรียบเทียบดู ในสุดกรมหลวงชัยนาทตีนทรนี่ก็ถูกปลด ถัดถอนตั้งแต่เป็นนักโทษไทยรังสิตใช่ไหมฮะ เป็นนักโทษประหาร ลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตไปติดคุกมาตั้งหลายเดือนมั้งแปดเก้าเดือนนะฮะอยู่ในคุกนักการเมืองอ่ะ จนในที่สุด ก็มีการพยโทษปล่อยออกมานะฮะปล่อยออกมาแล้วก็คืนยศคืนฐานะนอนศักดิ์คืออะไรให้กลายมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัชกาลที่เก้านะครับ นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะคนที่ชุดของเรามันจะมี การที่ดาวที่มันส่งการกระแสถึงกันเนี่ยมันมีทั้งถ้าเป็นบาปเคราะห์เนี่ยมันให้คุณและให้โทษด้วย แม้กระทั่ง สุภเคราะห์มันก็ให้คุณและให้โทษถ้าบาปเคราะห์เนี่ยมันดูเหมือนมันจะให้ให้คุณก่อนและให้โทษทีหลังชีวิตหักโค่นไงนะครับแต่ถ้าเป็นสุภเคราะห์เนี่ยมันจะให้ ให้คุณ อะไรนะให้ให้คุณก่อนนะฮะ แล้วให้โทษทีหลังเหมือนกันนะระวังนะมันให้คุณอันนี้เราให้คุณให้โทษก่อนหลังเนี่ยมันต้องต้องอย่าไม่ใช่ให้คุณก่อนนะ นะครับให้โทษทีหลังให้โทษก่อนให้คุณทีหลังนี่อาจจะมีไหมผมก็ไม่ค่อยต้องค่อยๆดูนะฮะอันนี้เราจะต้องต้องดูนะฮะว่าเป็นยังไงแต่การที่มันส่งกระแสถึงกันสี่มุมเนี่ยนะครับมันเห็นว่า มันช่วยกันระหว่างดาวกับดาวเนี่ยซึ่งเราจะวิเคราะห์เราจะเห็นนะฮะต่อไปจะเห็น นะว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะเห็นเป็นตัวอย่างให้ดูดวงไปดูไปเรื่อยนะ นะครับนะตอนนี้เราดูตรงนี้ก่อนเอาละครับ อย่าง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 กรณีดวงนี้นะครับถ้าดูจากลัคนาจรเนี่ยเห็นไหมเสาเป็นเกษตรเนี่ยเห็นไหม มันก็น่าจะดีนะนะฮะตอนเกษตรนะในส่วนของที่เป็นอะไรนะเป็น ดาวอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับที่ดินบ้านที่ดินอะไรใช่ไหมฮะ แต่พอเกษตรเสร็จเป็นไงฮะมันมันดาวบาปเคราะห์เบียนแล้วดูกากบาทหมดเลยคุณดูสิเห็นไหมเนปจูนเล็งอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ มุสยูกากบาทอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะทุกกากบาททำให้ฉากหักโค่นถึงสไลเกณฑ์ไหมมันมีมีบ้านได้กับไฟไหม้บ้านได้ใครไม่รู้ว่าไฟไหม้บ้านนี่บ้านของตัวเองก็ได้ ใช่ไหมไม่บ้านคนอื่นก็ได้ นะ เอาละครับ เรามาดูลัคนาจรทับลัคนาเดิมในวันที่ที่ที่เขาจุดไฟไหม้บ้านนะครับไฟไหม้บ้านนะฮะเราจะเห็นนะครับว่าลัคนาเดิมก็คือ อ่าดาวดาว พฤหัสที่กลุ่มรักนะฮะ เราเห็นลัคนาเดิมนะฮะเห็นไหมลัคนาเดิมนะฮะพฤหัสจรเขาที่เดิม พฤหัสนี่ต้องให้ something wrong แน่นอนนะมันต้องเป็นดาวที่ให้โทษฮะมันแจมอยู่เรื่อยเลย อ่า เขาบอกเอ้ยพฤหัสจรทับรักปีไหนโชคดีปีนั้นนะฮะมันไม่ใช่เสมอไปฮะโชคร้ายก็มีเห็นไหมคุณดูดิแล้วพฤหัสไม่ใช่มาจากเรือนเสียเลยนะจากเรือนสาชักต่างหาก ดูสินะไม่ได้เสียอะไรเลยนะฮะแต่ตำแหน่งที่มันอยู่ต่างหากแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจะต้องเช็คตรงเนี้ยแต่รู้มันน่าจะเป็นดาวให้โทษ ผมตั้งข้อสังเกตเป็นหลายหลายดวงแล้วฮะเป็นดาวให้โทษนะจำเลยนะฮะ ฮะแต่ให้โทษเราจะเรียกว่าดาวอะไรเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะฮะเพราะของเวลาเขาเรียกอยู่ตรงเนี้ย ผมไม่เคยจำเลยนะแต่รู้ว่าตรงนี้ให้โทษเดี๋ยวมาตั้งชื่อใหม่ก็ได้ทีหลัง นะเมื่อตรงเนี้ยนะครับเรามาดูนะครับลัคนา ลัคนาเดิมเนี่ยจะมีโอ้โหราหูเกตพี่น้องสองสหายเนี่ยนะถ้าเผื่อมาจรมาทับลัคนานั่นแต่จำไม่อย่างนะฮะ จรทับลัคตีโกนถึงลัค นะครับหรือบางทีมันแยกกันอยู่นะฮะตีโกนถึงเกตอยู่ทางอยู่ทางคุณรู้ไหมฮะมันตกกระแสอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะหัวท้ายมันจนมันชนกันมันร่วงวันนี้ฮะ นะครับมันให้โทษรุนแรงนะฮะ เพราะเพราะไอ้ดาวเกตสำคัญมากราหูมันอาจจะมันทับลักมานานแล้วใช่ไหม จะทำแล้วแต่ลักเกต สองเดือนมันย้ายย้ายทีเงี้ยจอมาทับจังหวะกับราหูเนี่ยให้โทษรุนแรงนะฮะ นะครับอันนี้อันนี้สถิติตรงนี้ใช้ได้นะผมผมเชื่อเลยฮะให้โทษรุนแรงอยู่เรือนไหนแค่นั้นเนี่ยให้โทษลัคนา พฤหัสใช่ไหมพฤหัสจรมาทับ เนปจูนมรณะจรมาทับอังคารมรณะจรนำหน้านะฮะมรณะคือดาวดาวค่า จรนำหน้า คุณดูเห็นไหมฮะ นะ ในขณะเดียวกันแบ็คคัตเนี่ยมันอยู่ที่เดิมนะแบ็คคัตมันกระแสดาวมรณะอยู่แล้วนะแต่ลัคนาเดิมมีมีมีแบ็คคัตมาลัคนาเกิดอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ ต้องกระแสดาวมรณะ เพราะสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าอย่างเงี้ยนะปีนี้เนี่ยในช่วงนี้จังหวะนี้เราเห็นว่าโอ้โหมีเรื่องร้ายๆเรื่องเสียหาย จะต้องมีมีมีเหตุสูญเสียภัยพิบัติเรื่องต่างแน่ๆ ทีนี้มันจะมรณะเรื่องอะไรแล้วก็บอกแล้วพื้นดวงบอกเรื่องบ้านใช่ไหมฮะเรามาดูดาวจรที่ว่าบ้านถูกเบียนไหม สุขคู่ศัตรูจรมาทับมานะครับเห็นไหมมันดูจรมะเร็งและคับมรณะจรมะเร็ง เห็นไหมฮะ อ่านะแล้วก็ไอ้ดาว พลูโตจรมาบุกบอกทิ่มแทงใช่ไหมเจริญอริด้วยนะฮะ นะเสร็จแล้วจะมีดาวเนปจูนมีดาวราหูเกตกากบาทอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้เราก็เห็นชัดเจนนะฮะอังคารกระเสาโยกหลังอย่างเงี้ยทุกตัวเห็นไหมฮะโดนหมดเลยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเรื่องบ้านเนี่ยไม่ค่อยดี นะฮะเรื่องบ้านดาวพันธุเนี่ย อันนี้ไม่ว่าไทยและอื่นนะเพราะเสาเป็นเกษตรดาวมาถึงภพพันธุอยู่แล้วด้วย <laughs> พันธุคือบ้านแล้วก็ภพก็คือบ้านนะ นะดาวกับการชื่อดาวเสาร์เพราะฉะนั้นดูดาวเสาร์ตัวเดียวจบแล้วฮะอันนี้บ้านถ่ายไปครับไม่ต้องเรื่องอื่น ใช่ไหมฮะ เอาละครับ